สองสามสวัสดีครับผมตีนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟ X Story นะครับเซิร์ฟดีๆของคนเร็วๆครับ วันนี้มากับน้องดีมนะครับ
สวัสดีครับผมบางยานะครับวันนี้มาจากอาจารย์ตีเราจะไปกำจัดเรือนที่บูรณพลกันก่อนนะครับอย่างแรกไปครับขึ้นรถ
ไปครับ วันนี้ก็เป็นโชเฟอร์ส่วนตัวนะครับ เซิร์ฟยังแบบแหลกๆอยู่เลยครับอย่าเพิ่งเหมือนเพิ่งพัฒนาครับอาวุธผมยังไม่มีเลยครับเนี่ย
นะครับผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าแบบใช้สคริปต์ควยอะไรทำอ่ะ
สคริปต์เดิมเปล่าก็ไม่รู้ครับตั้งแต่
ส่วน
โคตรพ่อโคตรแม่มันครับแอดมินเอาไปทำนมครับ
ส่วนตัวผมมองว่า
ได้เงินอะ
กากกากมากอ่ะ
จริงครับ
รถก็ไม่มีให้ อาวุธก็ไม่ตี
แบบว่าเหมือนแบบมือเหมือนแบบท้องก่อนไว้ครับ ไม่มีอะไรอะครับ ชีวิตมันอะ
ใช่ครับ
ก็คือออกออกมายังไม่มีอะไรเลยครับ
แต่ไปดู
ของยังไม่มีให้พวกผมนะครับอาวุธเริ่มต้นนะครับ กระจอกมากนะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูพวกแบบเบียวยืนฟาร์มมันก่อนนะครับว่าแบบมีเยอะหรือเปล่า
จริงครับ
แล้วที่ดีอย่างหนึ่งคือเซิร์ฟนี้มัน buff ร้อย
โอ้บัฟบัฟร้อยนะครับ แต่ไม่มีไม่มีใครกล้าบัฟครับโง่ครับ เจอเจอตัวร้ายสองตัวเข้าไปก็รู้มือครับ
เลยครับรถแม่งยังกากเลย
นางโง่ครับ ไปครับ ถึงก็ถึงกันแล้วครับ น้องน้องผมก็จะมีเป็นไม้นะครับ แต่ก็เล่นโง่ครับ ผมมีแค่หมัดครับลั่นจัด
โอ้ประเทศไม่มีคนเลยครับประเทศ
โหประเทศล้างนะครับ เหมือนจะไปอยู่แต่สีดำนะครับ
กาก
สีอื่นไม่มีนะครับ เอาเลยครับจัดการครับ
กากไอ้เหี้ย
สวยครับ กากจังเลย
สัตว์กระจอก
พ่อหนุ่ม สวยครับ ผมไม่มีแล้วนะครับอันนี้อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย
โรงเรียนร้างครับโรงเรียนร้างเลย ตัวตัวเรือน อันนั้นคือแบบ
อ๋อกิจกรรม เช็คกิจกรรมนะครับไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไรนะครับ
ตัวไก่อันนั้นคือตัวไก่
บอสคูลด้วยครับ เจอตัวร้ายสองตัวนี้เข้าไปก็น่าจะลองนะครับ
แล้วผมจะได้ยินเสียงรถเสียวๆนะ
เอ้ย เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ย มามา กูไม่มีอาวุธด้วยนะ มาครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อยนะครับ ไม่มีอาวุธนะครับ
โอ้ยพี่ติกูตาย มีดแทงไม่เข้าแต่ไวคีร้อย ไอ้สัส
โอ้โหไม้ขี้ร้อยนะครับทุกคน
ไม่ไม่คีไม่คีร้อยมั้ง
โอ้กูไม่มีอาวุธ มึงยังทำไรกูเนาะเพื่อน
อ่าไอ้เหี้ย
นี่ก็รู้มือนะครับ
ชุดอิน ชุดชุดชุดอินกูหายอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยเอ้ย มันกดตัวอะไรอุ้มมานาย นาย นาย มันกดตัวอะไรอุ้มมา
ทิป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 
โอเคโอเค
เออชุดอินกูหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
อเดตเอฟสี่เฮียอะไร
โอ้โหยประเทศดีเด้อเหี้ย
โอ้ย
แย่โอ้
มันกดตัวอะไรวะ
โอ้ยเจแปนงอมว่ะ
เฮ้ยมึงชุบเลยเหรอน้องฮัลโหลมึงเจอตัวร้ายนะมึงชุบอ่ะ เนี่ยกูว่าแล้ว โอ้ยแต่อันนี้โง่นะครับไอ้เคียโง่นะครับบูทยังไม่เป็นแล้วครับ <laughs> อีโมเพื่อนตัวเองนะครับโง่จัด ไอ้
กูเองกูเองกูเอง เฮ้ยพี่ตีรอบ คุย
คุยสาดพ่อแม่งจะตายลูกหลีเหี้ย โอ้ยเอ้ยน้องน้องอย่า
เอ้ยชุบกูดิ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ไม่ต้องก็ได้จัง
เฮ้ยมึงจะฆ่ากูเนี่ยไอ้เหี้ย มา
เฮ้ยพี่ตีกูตาย
โอ้ยโอ้โหน้องกูตายกูจะเหลือครับไปแล้ว โหยเหี้ยกูไม่มีอาวุธเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยทำไมชุดอินกูหายวะกูตอนมาเข้าใหม่ก็หายไอ้เหี้ย
นี่ไงกูล้อหลอก ฮัลโหลฮัลโหลพี่ช่วยผมด้วยพี่
หรอหรอผมอยู่อินนะหรอ
เฮ้ยมีแทงไม่เข้าพี่ ตีโมได้
เฮ้ยกูบอกกูอยู่อินไอ้เหี้ย เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตอมอเข้าใหม่ชุดอินหายเฉยเลยไอ้สัตว์เออ
กลัวอะไรวะไอ้สาดเข้าตับ โอ้ยยังยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นลิ้น มานะครับทุกคน
กูอะไรบิงซูไอ้สัตว์
ผมก็เล่นหมัดล็อกนะครับเพราะว่าถ้าเล่นหมัดเปล่าๆกูน่าจะตายครับโดนอีโม โง่นะครับเนี่ยไอ้เหี้ย โง่นะครับเอาโดนมุมบักนะครับโง่นะครับ โง่นะครับไม่มีใครแทงสวนได้
หนังสือก็บั๊กอะไรก็บั๊กโอ้ดีประเทศดีเว้ยกลับมาก็ดีเว้ยไอ้เหี้ย
สวยครับ เฮ้ย มาดีหน้าหี ไปไปเอ้ย
บิงซูขอหนังสือดิบิงซู
เฮ้ยหนีดิมหนีดิมดิมหนี
นี่ทำไมอะพี่
พี่พี่โอพี่สัตว์ตอมอเข้าใหม่แม่งยังบั๊กเลยบิง
ไม่มี ไอ้เหี้ยมึงไม่จบอ่ะไม่วันจบอ่ะหนีหนีหนี
พี่ตีกูโดนล่า
คือมาน้อง คือมาน้องคือมา กูไปแล้วครับไอ้เหี้ยเจอกันเว้ยน้อง
เจอกันพี่เจอกันพี่เจอกันพี่ไอ้สัตว์
ควายเหี้ยเจอกันเว้ยเจอกันเว้ยเจอกันเว้ยนั่งอ้วนไอ้สัตว์ พ่องไอ้เหี้ยเจอตัวร้ายเข้าไปดิ
ประเทศกระดอ
เฮ้ยมันขึ้นอะไรนักหนาเลยวะเนี่ยน้อง
ไม่รู้
เดี๋ยวกูต้องไปเตรียมโอ้โหอาวุธกูก็ไม่มีเหี้ย
กลับไปตีก่อนกลับไปบักสมุดไปยืนบักสมุดแล้วตี
เฮ้ยบักบักสมุดอะไรครับ
แก้ประเทศทำบั๊กได้ครับจุดอ่อนของเซิร์ฟนะครับไม่ใช่จุด
อืมแล้วกูจะฟาร์มหนังสือ
ที่เราหา
บักไงครับ
ไง
มันคือจุด
บักไงครับ
เนี่ยไอ้เหี้ย
อ่อนของเซิร์ฟ
ไหนลองลองบอกหน่อย
เราแค่ คือตอนแรกนะครับเซิร์ฟมันอ่ะมันจะให้หนังสือทีละสองสามร้อยเลยครับเรายืนให้มันหายบั๊กก่อนครับ
อ๋อเหรอบิงไม่ไปไม่ไปอยู่ชื่อเหรอเอลเคเขาอยู่เต็มน่ะ
แล้วพอสักพัก
เฮ้ยเอสเคอ่ะ
สักพักหนึ่งอะครับมันจะบั๊กแล้วแบบหนังสือมันไม่ลดเราก็จะตีบวกแบบเรื่อยๆเลยครับ
ได้ยินพี่ปะ
โอ้
ใครเข้ามาก็ลองทำกันดูนะครับไม่รู้แอดมินจะแก้ตอนไหน
โอ้โหประเทศประเทศยังกากนะครับประเทศยังหน่วงนะครับเนี่ยฮัลโหล
ไม่รู้เหมือนกันว่าแอดมินจะแก้ตอนไหนครับ
ไอ้บิงปะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมเสียงมึงเปลี่ยนมาน้อง
แอดมินล้านรูนะครับ
เสียงมันเหมือนปะ
ไอ้เหี้ยเสียงเปลี่ยนจัดเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนอะไรน้อง
ไอ้บิงซูไอ้ดีมเป็นบิงซู
วันซิก
เฮ้ยตู้ ไอ้เหี้ย มันจะสู้ไอ้อันนี้ได้ไงวะไอ้
ไอ้ซันมันไม่เข้ามาไอ้ซันมันติดติดผู้ชายอ่ะไอ้ซัน
ตีบินลาดินได้ไงวะ
ซิกนายได้ไงวะ
เฮ้ยซิกนายอะไรอันนั้น
ใช่ครับ
เก่าแล้ว โอ้ยประเทศอย่างหน่วงอะครับทุกคนดูครับ
เหรอ
เอาปะ
พี่
เอาเอาปะไอ้สัตว์เอาปะ พี่ติ๋วรถไปแจกที่อื่นครับเอารถไปแอบที่อื่นครับ พี่เอารถไปแอบพี่ก่อนเดี๋ยวผมเอาพวกมันเองผมเอาพวกมันเองพี่
ว่าไงพี่ว่าไงครับ
เฮ้ยชุดกูบักเฮ้ย
ว่าไงครับพี่เอ้ยพี่จะเตะผมเนี่ยเอ้ยอย่าพี่
พี่ถอยหลังหน่อยพี่พี่พี่ไปส่งหน้าโรงเรียนหน่อยพี่
ได้ครับ อ๋อ
เดี๋ยวขี่ขี่ไปเลยเนี่ยพี่ขี่ไปเลยเนี่ยไอ้ตรงที่รถออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ จอดเลยพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปฟิ
เฮียกูไม่ชอบประเทศที่ไหว
ไม่เป็นไรครับพี่
เอาไปแต่งตัวดิ
เหี้ย
เวทลงพี่เวทลงขอเอง
ควรชุดว่าบัก
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเองเดี๋ยวกลัวเอง
เอ้ยเอามาไอ้เหี้ยไอ้พวกวีเตอร์เฟลไหนสัตว์
เฮ้ย
เอ้ย
เล่นเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยจานแก้วปะเนี่ย
ขอไปแต่งตัวก่อน
อ๋อเจจำจำสุดหล่อเจแปนได้ปะ
ถ้ามาเล่นด้วยเว้ย
กูมาแล้วสกายสัตว์กูมาแล้วสกาย
โหลจำจำสุดหล่อเจ จำสุดหล่อเจแปนได้ปะฮัลโหล
รู้ความหน่อยเว้ย เฮียความหน่อยเพื่อน
อินไงชุดปัญหาชุดอินหายเนี่ย
ไอ้เฮียมึงเจอมิสเตอร์เฟลไหมเว้ยมึงเจอมิสเตอร์เฟลเว้ย
แม่งตอบอเข้าใหม่ก็หายอู้ยกูเบื่อว่ะ
อะไรกัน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 ได้ฮะ
ครับพี่
เฮ้ย กูต่อยไม่ได้ไอ้เหี้ยมันมาเอารถมาบังกูไอ้เหี้ย
ไม่ผมตอนแรกผมเข้ามาแล้ว หนังสือบั๊กแล้วตอบอกเข้าใหม่แล้วกลับเข้ามาอีกอ่าชุดอินหายอีก
เฮ้ยไอไอคู่คู่หลีกูมาคู่หลีกูมาเดี๋ยวกูเอามันเองกูเอามันเอง คุยอะไรเหี้ยตีโร่
ขอหนังสือดิพี่
คุยอะไร
แม่ง ชุดอินก็หายแล้วใส่ก็ไม่ได้นะ มาเจแปนไง
รอมอเว้ย
เคเค
ไอซีโร่โดนกูไม้เดียวโอ้รอมอเว้ยเฮีย
โอ้ยรอมอรอมอเว้ยรอมอรอมอจัดรอมอรอมอจัดรอมอจัด ชิวจัดชิวจัดไอ้เหี้ยแม่งแม่งโคตรกระจอกเลยเหี้ยเหมือนเหมือนมีแต่คนกระจอกไอ้เหี้ยประเทศน่ะ
สรุปจะขึ้นแกงไม่ดีม
รออะไรอ่ะ
พวกมึงจะมาเรียนใช่ไหม
เดี๋ยวไลน์เล่นตามกฎอยู่
ไปครับเดี๋ยวเรากลับโรงเรียนไปตีอาวุธนะครับ
เออตีได้หนังสือแล้วเหรอ
พี่แปนพี่แปน
โอ้ประเทศอย่างถ่วงเลยครับมึงดูครับ
ว่า
อย่าไปหาเล่นนะครับประเทศอย่างนี้
อะ เหมือน
เอ้ย
ไม่เหมือนนะ คนละไซส์เลย พี่แปนรู้ว่าเมื่อกี้กูตีใครตาย
ใช่
ซีโร่ไงไม้เดียวพอ
เดี๋ยวกูจะบัฟเป็นซีโร่เดี๋ยวกูจะไปบัฟเป็นซีโร่ไอ้เหี้ยกูจะไม่มีอาวุธ
รออะไรกูกูกู กูบอกนี่มาเลยพี่รอมอ
เอ้ยซีโร่อะไรน้อง
ไอซีโร่ไอหัวชมพูที่มันเล่นไม้กูอะก่อนที่กูจะตีเชดตามมันออกมันตี
แม่มันแรดแหลงไงไอ้เหี้ยแม่มันตายไอ้เหี้ยลูกกะลีนะ
ตัวตัวกระจอกเลยไอ้เหี้ย
รออะไรครับ
เฮ้ยกูไม่มีหนังสือ
เฮ้ย เดี๋ยวแม่โรงเรียนเราอยู่ตรงไหนนะที่เดิมปะเนี่ย
ไม่ พี่ติมีหนังสือพี่ติกูตีไม้ได้ครั้งหนึ่งมึงเอาไป
ไม่มึงก็ให้กูตีน้อย
ให้นี่ไงให้มึงไงเอาแม่งเดียวแม่งเดียวแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาเปล่าเพื่อน เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาแม่ง
เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ย
ดิบอกบอกว่าเอาเอาเอา
ไอ้เต็มมึงไม่
ไอ้
มึงไม่
เอากับน้องกูบอก
เหี้ย
มึงไม่มีอาวุธเหรอเพื่อน
บอกว่าเอาเอาน้องกูเอา
ไปไปครับ ขึ้นมาครับมึงเอาหนังสือให้กูนะครับ อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยรถ รถแม่ง
ให้แล้วครับพี่เลิฟได้ไหม
เออเข้าแล้วครับน้องเบิร์บ
สวยสวยตีถ้าตีไม้นี่คือรันเอาเวเลยวะ
โชว์มีเดอะเวย์อะ
โชว์มีเดอะเวกลางคืนมีสัตว์ร้ายกางเกงในมีหมอย
เดี๋ยวมันยังไม่มีอาวุธอ่ะเดี๋ยว
พูดไปเรื่อย
ไอ้เดี๋ยวมันยังไม่มีอาวุธอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเหมือนกูมีไอ้เหี้ย
ทำไมคือมึงจะดูถูกพี่กูเหรอ
ช่วยกูพันหนังสือหน่อยก็ได้วะ ไอ้ดีมช่วยพี่พันหนังสือหน่อยน้องมึงก็ใส่ชุดฟาร์มหนังสือให้กูเลย
ใคร
ฟาร์มอะไรครับไม่มีฟาร์มตัวนี้ไล่ตีครับ
ไปตม
ไม่ภาวะกูได้ไม้กูกูตีได้ไม้กูกูไล่ด่าซีโร่แล้วน่ะ
ไปไล่บัฟครับ
กูชอบมากเลยประเด็นที่แบบกดขี่คนตั้งแต่ต้นเกมมา
ทำไมมันไม่ให้อาวุธตั้งแต่แรกวะกูก็ไม่เข้าใจวะของตีก็ไม่มีให้ไอ้เหี้ย
ความลำบากไงเจแปนความลำบากไงเจแปน
เออ
ลำบากแต่ประเทศคุยดิน้อง
เอาเอา
ใช่ครับพี่
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
พี่กระดาษตรงเกินพี่แต่ถ้าพูดความจริงก็พี่ตีรถไปแอบพี่เดี๋ยวมีคนใช้กลัวรถไปแอบก่อน
ไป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 
ไอ้เหี้ยถ้าประเทศ
พี่ตีผมรถไปแอบก่อนนะพี่
ประเทศให้มันลำความลำบากจริงเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยมันมันมีกะหรี่อยู่ข้างในอ่ะ
แต่ประเทศไม่โง่ก็อืม
โรงเรียนแล้วอ่ะ
ใช่พี่ผมเอารถไปแอบแป๊บ
เจอกู เฮ้ยใครเห่าวะเฮียแม่งเหมือนหมาเลยเฮีย ติดเลยเว้ย
ไปดิเอาดิเร็วเร็ว
เอ้ยลูมกูลูมกูเหี้ย
พี่ พี่ตีพี่กูตกน้ำ
บ่นคุยอะไรไว้สัตว์ลูกกะหรี่พ่อตายไม่ก็ตายลูกกะหรี่โบใช่ไหมเกลียดทุนอ้วนหน้าดำปึ๊บ
ตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบ ตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบ
โดนกูหน่อยวะไอ้เฮีย ไม่มีคนค้าไม้กอล์ฟมาดีม
โอ้ยไม้กอล์ฟตัวร้ายพี่ตีไม้กอล์ฟตัวร้าย
แล้วมันแกไม่อยากได้ชุดอินอ่ะ
พี่ตีกูอยู่ในน้ำพี่
ไอ้เหี้ยกูอยู่ชื่นแม่งไอ้สัตว์
ดีไหมออกไหม
รู้มือครับเฮียกากจัด
เออกูอยู่
กูไอดีเท่าไหร่ไว้ดีสองห้าสาม
ก็ตีตีไปเหอะครับเฮียเดี๋ยวหลังก็อ่านครับโอ้โหโง่จัดครับตัวนี้
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ผมอยู่อินนะครับผมอยู่อินนะโหลโป๊กโป๊ก เอามันตาย
เหลือตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่ง
พี่ตีมึงได้ไม้แล้วเหรอ
ได้ครับ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่อินเนี่ยโหล
ตีเพิ่งเห็นกูไหมน่ะ
นะ
เนี่ยอยู่ในน้ำตรงว่างสามเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
ไม่เห็น
มีกระโบดมีกระโบด
ไม่มึงวิ่งวิ่งวิ่งไปลงน้ำดิมัน
ยังไงครับ
เฮ้ยผมอยู่อินครับโหลเฮ้ย
จะหายบั๊ก
ไม่คืออยู่อยู่กู
เอารถหายดิม
ใช่ไงก็กูเข็นรถแล้วกูตกน้ำมาเลยอ่ะทั้งนั้น
เป็นไงบ้างเจ
โอ้
กูเข็นรถอ่ะ
ประประเทศดีๆของคนเร็วๆนะครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ตัดเป็น
สบายดี
part หนึ่งจบไปก่อนนะครับ
เจ
คนรักนะ